ในคลิปนี้เนี่ยพลอยอยากแนะนำกองทัพเครื่องสำอางแบรนด์ไทยที่ดิฉันใช้แล้ว love มากๆ ที่สำคัญค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่อย่างละหลักสิบถึงหลักร้อยบาทเท่านั้น ซึ่งต้องบอกก่อนว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยพลอยเป็นคนที่ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องราคาเท่าไหร่ เราจะโฟกัสแค่ว่าแบรนด์เนี่ยมันมีมาตรฐานไหม ถ้าเกิดว่าแบรนด์มีมาตรฐานใช้แล้วเหมาะกับผิวหน้าของเรา หรือว่าใช้แล้วตอบโจทย์ชีวิตประจำวันของเราเนี่ย แค่นั้นก็จบค่ะ เริ่มจาก tint สองตัวนี้ดีกว่า เป็นของแบรนด์ sasi นะคะ ความตลกคือตอนที่พลอยซื้อครั้งแรกอะเราซื้อเพราะว่าสีเนี้ยพลอยชอบ ส่วนสีเนี้ยชื่อมันตลก ถามว่าตลกยังไง สีนี้มีชื่อว่าพี่บราวนี้ เราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกดีว่ะ ก็เลยหยิบมา พูดตามตรงก็คือซื้อมาแต่แรกอะไม่คาดหวัง แต่พอใช้แล้วรู้สึกว่าคุณภาพมันเกินคุ้มมากๆ อย่างในวันนี้เนี่ยพลอยก็ใช้เป็นลิปของ sasi ทั้งหมดเลยนะคะ โดยเรารองพื้นปากด้วย tint สีนี้นี่ เดี๋ยวเราสวอชให้ดูดีกว่า สีแรกสี สิบเอ็ด นะคะ ชื่อว่าชมพูเก๋ ชอบการตั้งชื่อเขานะ คือเขาตั้งชื่อให้แบบเน้นคนไทยจำง่ายเลยอะความชื่อภาษาอังกฤษเขาก็คือเขียนทับศัพท์เลยชมพูเก๋เห็นไหมฉันชอบมากก็คือใช้ไปเยอะเหมือนกันนะ เทียบกับอันนี้ก็คือหายไปพอสมควรอยู่ อืม อือหือ สีชมพูสดใส ที่ชอบเพราะว่ามันเป็นสีชมพูที่ชมพูสดใสเหมือนผิวสาวแรกแย้ม ออกมาตัวพี่บราวนี้ สารภาพเลยว่าทีแรกอะซื้อมาเพราะชื่อจริงๆ คือเรารู้สึกว่าชื่อมันคอนเทนต์มาก แต่พอได้ลองใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันเลิศนะ บางคนเห็นแล้วอาจจะรู้สึกว่า tint สีเนี้ยมันดูใช้ยากใช่ไหม มันจะออกแนวแบบสีแดงก่ำๆสนิมสนิมหน่อยๆ แต่ใช้จริงแล้วคือโอเคมากเลยนะ คืออย่างพลอยอะล่าสุดก็คือใช้เป็นเมคอัพสีหลักของการแต่งหน้ารีวิวเกม The Sims ตัว ดี แอล ซี ใหญ่ภาคล่าสุด เพราะว่าอันนั้นน่ะมันต้องแต่งหน้าแนว Gothic Victorian เราก็เลยใช้เซตคอลเลกชันของ sasi เนี่ยเป็นหลัก ซึ่งแน่นอนแหละว่ามันไม่ได้มีแค่ tint หรอกที่พลอยใช้ เพราะว่าสีแดงหลักอีกสีหนึ่งที่พลอยใช้ก็คือนี่ของ sasi อีกเช่นกัน ชื่อว่าสี ศูนย์สอง Carrot แต่แบบ finish มันไม่แครอทนะพวกเธอ มาต่อกันที่ sasi คอลเลกชันนี้กันดีกว่า ซึ่งดิฉันก็ซื้อมาทั้งสิ้น สาม สี ต้องบอกว่าทีแรกอะเราซื้อมาแบบไม่คิดมากเลย เพราะว่า ลิปมันราคาถูกมาก เราเจอที่วัตสันมันราคาแค่ เก้าสิบเก้า บาท ซึ่งตอนเราไปยืนเล่นที่ช็อปอะ สิ่งที่ตกเราได้แต่แรกเลยก็คือสีเข้ม ชัด เกลี่ยง่าย แห้งไว แล้วก็ไม่หนืดเหนียว อืม แล้วพอเราทาทับกันหลายๆชั้นอะ มันก็ไม่ได้จับเป็นก้อนเหนียวน่าเกลียด นึกออกไหม ทีแรกจำได้ว่าพลอยซื้อสองสีนี้มาก่อน แล้วก็งอกตามมาอีกมากมายหลายสิ่งนะคะ ที่เราจะพาทุกคนดูในวันนี้ มาดูสีแดงนี้กันดีกว่า นี่ ศูนย์สอง แครอท เป็นสีที่ไม่แครอท แต่มันเป็นแดงที่พลอยมองว่ามันเข้ากับสีผิวของคนไทยนะ มันทาแล้วมันดูไม่กาคาบพริกอะ คำว่ากาคาบพริกในความหมายของพลอยอะ มันไม่ได้หมายความถึงคนที่ผิวคล้ำแล้วทาลิปแดง แต่พลอยมองว่าแม้กระทั่งเราผิวขาวอะ แต่ถ้าเกิดเราทาลิปสีแดงที่เป็นเฉดไม่เหมาะกับเราอะ หน้าเรามันก็ลอยได้เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นเจ้าตัวนี้ก็เป็นลิปสีแดงที่ดิฉัน love และไม่ทำให้ผิดหวังเลย ต่อมาเป็นสี หนึ่งหนึ่ง Pink Guava ก็คือสีฝรั่งสีชมพู Swatch Swatch อืม ไออันนี้ก็ชมพูน่ารัก แล้วก็สีสุดท้ายของคอลเลกชันนี้ก็คือ สิบสอง Sweet Plum นะคะ ซึ่งก็คือสีที่พลอยทาอยู่ตอนนี้ Star Wars Star Wars อ่า สวยงาม ก็จะเป็นคอลเลกชันลิปของ sasi อีกรุ่นหนึ่งที่พลอยชอบมาก เป็นแบรนด์ที่ราคาใช้คำว่าถูกได้เลย และคุณภาพดีมากพลอยให้คะแนนเทียบกับราคาของเขานะ แล้วก็เท่าที่ใช้มาก็คือยังไม่เจอจุดไหนที่รู้สึกว่าไม่แฮปปี้หรือผิดหวังกับอันที่ซื้อมา ยังอยู่ที่ sasi นะคะ มีอีกสองตัวที่อยากนำเสนอก็คือ blush อ่า เป็น blush สองแบบแบบนี้ liquid blush ตัวนี้ซื้อเพราะลูกเล่นที่หัวเขา มันเป็นหัวฟองน้ำแบบบีบขึ้นมาแล้วก็แตะๆกับอันนี้เป็น blush แบบ stick ซึ่งสองสีนี้มีความคล้ายกันคือดิฉันเลือกเป็นสีแบบชมพูป๊อปแบบแก้มวัยรุ่นมาอีกแล้ว มาดูตัวแรกกัน Liquid Blush Mojo Bar ตัวนี้ชอบมาก ตัวนี้จำได้ว่าราคาดี แล้วก็มันเป็นชมพูที่จะออกสว่างๆหน่อย เวลาเราใช้เราก็จะค่อยๆบีบอย่างนี้นะคะ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่าว่าสีมันชุ่มๆบนพู่กันแล้ว ไม่สิต้องเรียกว่าฟองน้ำ สีมันชุ่มๆบนฟองน้ำแล้ว ทีนี้เราก็จะแตะให้ดู ปึ๊บ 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 เห็นไหมสีน่ารักมาก เกลี่ยง่าย แห้งไว อ้าย เปื้อน ฮ่า เราจะไม่ตัดท่อนนี้ออก เพราะเราถือว่าเราใช้จริงให้ดู ซึ่งถ้าพวกคุณซื้อไปพวกคุณก็จะต้องเจอเหตุการณ์แบบเดียวกับฉัน ซึ่งตามหลักเราก็ต้องยอมให้มันเปื้อน เพราะ structure หรือโครงสร้างของมันอะทำมาเป็นแบบนี้ แต่เราโฟกัสที่คุณภาพสินค้าค่ะ สินค้าเป็นยังไง เกลี่ยง่าย อืม และค่อนข้างจะ safe สำหรับคนที่ไม่ค่อยถนัดการใช้ liquid blush และบางคนอาจจะรู้สึกว่า โอ้โห ใช้ liquid blush แบบแบบเนี้ย อย่างของ Rare Beauty เนี่ย ใช้แล้ว control ไม่ค่อยถนัด เลยอยากใช้แบบหัวฟองน้ำแบบเมื่อกี้ดีกว่า มันก็จะช่วยควบคุมปริมาตรได้นะคะ แล้วก็เจ้ารุ่นนี้ก็คือเกลี่ยง่าย แห้งเร็ว นี่ ดีงามนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวด้วย นี่ ถูให้ดู แล้วก็ต่อมาตัวนี้ blush stick นะคะ นี่ สี ศูนย์ห้า First Mar สีนี้ก็ป๊อปป๊อปน่ารัก แต่มันจะมีความแบบชมพูแปรนนิดนึงนะ ซึ่งดิฉันก็ใช้อันนี้อยู่ แนะนำว่าใครที่ control มือตัวเองไม่ได้ ยั้งมือหน่อย ถ้าจะใช้ เพราะ pigment สีแน่นมาก ตอนใช้ก็คือเราจะต้องวนๆแบบนี้ ใช่ไหม นี่มันก็จะแตะขึ้นมาแล้ว ปึ๊บ แตะเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหม นิ้วกลางคือนิ้วที่ใช้แตะสีนะ ฉะนั้นพลอยจะใช้นิ้วชี้ในการเกลี่ย รัศมีการกระจายก็คือพอตัวอยู่นะ สำหรับการแตะแค่นิดเดียว แล้วก็ อืม แห้งไวอยู่เหมือนกัน ทีนี้ในหนึ่งแตะมันสามารถทำสีได้มากขนาดไหนก็แบบนี้จ้ะ คุ้มค่ามาก หนึ่งแท่งหนึ่งชาติ พูดเลย จบ ของ sasi ที่อยากแนะนำก็มีประมาณนี้